รื่องสุขภาพนะคะของคนที่เกิดปีฉลูคำพยากรณ์อยู่ในช่วงเดือนกันยายนถึงธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ คนปีฉลูมีเรื่องสุขภาพใดที่ต้องระมัดระวังบ้างนะคะ คน คนปีฉลูออกไพ่ปีฉลูออกมาเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของภาวะความเครียดแล้วก็สภาวะใจนะ อ๋อ คุณ คุณมีความเครียดสูงมากๆเลยนะ ได้รับการกดดันเผลอๆอาจจะถูกกดดันจาก คู่ครอง partner หุ้นส่วนอะไรอย่างนี้ด้วย ก็หาทางร่วมกันแบบ ห้าสิบห้าสิบ แล้วกันเนาะ เรามาดูกันอย่างใบแรกเนี่ยค่ะ ระวังเรื่องของการทำงานหนัก อาจจะล้มหมอนนอนเสื่อได้เข้าโรงพยาบาล ให้น้ำเกลือได้นะคะ ระวังเรื่องของการปวดหลังปวดตามข้อเข่าอย่างนี้เนาะ แล้วเวลาที่คุณป่วยคุณดื้อไม่ค่อยจะไปหาหมอหรอก แบบซื้อยากินเอารักษาเอาระวังเรื่องของการดื้อยานะคะ อย่างที่สองเนี่ยก็คือใบนี้มันจะเกี่ยวกับสภาวะใจเนาะ บางทีการที่คุณเจอเรื่องที่มันแย่ๆมา คุณอาจจะมีภาวะ เสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้าได้ มันเกิดจากความผิดหวัง การกดดันจากคนรอบข้าง หรืออะไรที่มันแบบ ไม่ได้ดั่งใจอย่างรุนแรง หรือเรื่องของความรักเป็นพิษด้วยก็ตามนะ ให้คุณปล่อยวางนะคะ มัน มัน มันเป็นธรรมดาที่คนเรามีโอกาสเจอเรื่องที่ดีและไม่ดีได้ ให้รู้สึกแบบว่าให้ทำความเข้าใจว่าทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันทำให้เราได้ฝึกฝนนะ ได้ ได้ก้าวข้ามผ่านในสภาวะปัจจุบันของเราอะ ก้าวไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นเสมอนะคะ อืม ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการ เจ็บป่วยเพราะใช้ร่างกายด้วยทั้งกายทั้งใจเลยนะเนี่ย ให้คุณหันมาดูแลสุขภาพนะ อืม หาการหาเวลาในการออกกำลังกายเนาะ เรื่องของสภาวะใจก็เหมือนกัน ถ้าเราออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ย เวลาที่ อ่า สารแห่งความสุขมันหลั่งอะ ฮอร์โมนมันหลั่งจากการออกกำลังกายอะค่ะ มันก็จะไปช่วยเยียวยาสภาวะใจความเครียดต่างๆของคุณ ความกดดันต่างๆของคุณเนี่ย ให้มันเบาบางลงไปนะคะ และอีกอย่างหนึ่งโรคที่ให้ระมัดระวังก็คือเกี่ยวกับโรคทางทางสายตา ต้อหิน ต้อลม ต้อกระจกนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยสาหัสเท่าไหร่ ถ้าตรวจเนิ่นๆ มันก็จะได้รักษาเร็วขึ้นนะคะ มีเรื่องที่เกี่ยวกับการกินเนี่ย ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ให้ออกกำลังกายบ่อยๆ แล้วก็ ตรวจสุขภาพรายปีด้วยนะคะ จะช่วยเหลือคุณได้นะ อวยพรนะ ขอให้คุณมีสุขภาพจิตที่ดี สุขภาพกายที่แข็งแรงนะคะ สำหรับคนเกิดปีฉลูนะคะ